มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังครับ เออ ช่วงเช้าๆนะครับ เป็นหยังต้องใส่แต่เช้าเออยามเว็นเป็นหยังคือบ่ใส่นะครับ ขอบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ อากาศร้อนจัดนะครับร้อนแห้งในช่วงยามเว็นนะครับ ผู้ใดที่ว่าสิเฮ็ดเวียกนะครับ แนะนำว่าเฮ็ดช่วงยามเช้าดีกว่านะครับ ถ้าเป็นว่าเฮ็ดมันสำปะหลังเจ้าของบ่ต้องไปจ้างเฮ็ดช่วงเช้าๆกับช่วงยามแลงครับเออช่วงมันอากาศเย็นๆเด้อนะครับ แต่ว่ายามมื้อคืนก็ยังอ่าร้อนอยู่นะครับ ผู้ใดที่ว่าไปรับจ้างเออแนะนำเลยว่าเออเตรียมยาดมยาหอมไปเลยนะครับบำรุงร่างกายเจ้าของนะครับ ดื่มน้ำหลายๆนะครับ เกลือแร่ก็อย่าให้ขาดเออเดี๋ยวมาเมืองบรรยากาศช่วงยามเช้านำกันในคลิปนี้เลยก่อนอื่นนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึงหนึ่งหมื่นนะพี่น้องเด้อ เอาสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนมันสำปะหลังของผมคือเก่านะครับผมมื้อนี้ใส่ปุ๋ยครับ เออ อ่า เดี๋ยวดินมันสิแห้งก่อนใส่ปุ๋ยแต่เช้าเฮ็ดช่วงเช้า อากาศมันบ่ร้อนปานใดนะครับถ้าเฮ็ดยามเว็นมันร้อนพี่น้องนะครับ อ่า ไปเบิ่งข่าวไปเบิ่งพยากรณ์อากาศนะครับ อุณหภูมิช่วงบ่ายๆนะครับมื้อนี้สิร้อนแฮงนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสาม องศานะครับ อ่า พี่น้องพยายามเบิ่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกรมอุตุเด้อนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่าถึกมีมื้อฝนนะครับก็ดีไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ มีฝนตกมีอ่าฟ้าฮ้องอันนี้ก็ระวังนำพี่น้องเกษตรกรหลายคนนะครับ ฝากดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับ เออ เป็นหยังต้องดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของ ถ้าเกิดว่าพี่น้องบ่สามารถเฮ็ดได้แล้วผู้ใดสิเฮ็ดให้เฮานะครับ เออ ถ้าไปรับจ้างนะครับ พี่น้องก็เออ มีเครื่องดื่มหวานๆน้ำหวานๆน้ำเย็นๆเอาไปกินนะครับเฮาเป็นอ่าลูกจ้างรายวันจังซี่นะครับยาดมยาหอมก็พกไปนะครับเออเดี๋ยวมันสิเกิดว่าช็อตเออสิเกิดว่าอ่าวิงเวียนหน้ามืดนะครับบรรยากาศร้อนๆแดดออกด้วยนี่นะครับ อันตรายเด้นะครับต้องเบิ่งแยงสุขภาพร่างกายเจ้าของนะครับ ที่นี่นะครับผู้ใดที่ว่าเฮ็ดของเจ้าของเองโดยที่บ่ต้องจ้างเฮ็ดยามมื้อเช้ากับยามแลงดีกว่าอากาศบ่ร้อนครับร้อนก็ร้อนมาหลายนะครับ บางคนบอกว่าข้อยเฮ็ดยามคืนดีได้บ่ได้ครับพี่น้องสิสะดวกบ่ล่ะนะครับ เอาไต้ไฟโคมมีแมงมาตอมหน้าตอมตาบ่แม่นเด้บาดนี้ยุ่งยากไปอีกนะครับ เอายามนอนก็ไปพักผ่อนนะครับ ส่วนยามเฮ็ดเวียกก็จั่งเฮ็ดนะครับ มีหนึ่งถึงสองไร่เฮ็ดเองครับเออเครื่องผมมีบ่ฮอดสองไร่ดอกนะครับฟังพุ่นก็เป็นของเอื้อยเพิ่นแปลงนี้นะครับอ่าเป็นของเอื้อยไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นแบ่งกันแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นสวนยางพ่อเฒ่านะครับสวนมันทั้งหมดนี่เป็นของเอื้อยนะครับก็กลายเป็นว่าอ่ะซ้ำเซาเพิ่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้เซานะครับก็เฮ็ดไปมื้อนี้นะครับ ผมได้มาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยมันสำปะหลังตอนแรกผมก็ขุดครับขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วนี่นะครับจอกจอกใส่บักจกเข้านี่ล่ะนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ มีทั้งปุ๋ยหมักที่เป็น มูลสัตว์นะครับ ผมหมักเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีทั้งอ่า ตัวปุ๋ยหมักเนาะเขาก็จะมีทั้งจุลินทรีย์มีทั้งอ่าธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ แล้วก็ได้น้ำหมักมานำอีกโอ้กากน้ำตาลอีกโอ้ในหลายแนวนะครับถือว่าธาตุอาหารหลาย ส่วนปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีมันก็ได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับ เออ แล้วก็มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเขาก็จะได้หลายแนวพี่น้อง แต่ว่าอ่าปุ๋ยเคมีนี่ ผมจะเน้นตัวท้ายครับอ่าเพราะว่าตัวถ้าว่าเป็นไนโตรเจนเขาจะได้ทั้งอ่าจะได้จากมูลสัตว์นะครับ ได้จากอ่า ปุ๋ยหมักนะครับ ฟอสฟอรัสก็ได้จากปุ๋ยหมักแล้วก็ตัว ปุ๋ย อ่าสูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ครับเออเอามาผสมกันโอ้ คักปันไดพี่น้องนะครับ มีทั้งปุ๋ยที่ว่ามันถึกน้ำนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับใส่ได้ใส่เลยแต่ว่าจะเสื่อมบ่เสื่อมบ่รู้คือกันเอามาใส่น้ำกันครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ผมจะใส่ประมาณหนึ่งกับมือครับใส่แล้วก็กบเออเป็นการลดการสูญเสียเป็นหยังคือกบครับ อ่าปุ๋ยบางตัวเขาละลายง่ายเขาเสื่อมง่ายนะครับเขาจำเป็นต้องกบ แต่ว่าผมใส่มูลสัตว์ไปแล้วนะครับ เป็นที่อยู่ให้แก่ตัวปุ๋ย อ่าการลดการสูญเสียได้คือกันนะครับอ่าทดแทนกันกันได้ นะครับ หาสีฟ้าใส่ครับ อ่าขุดทั้งหมด หกอ่าประมาณเก้าร่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แปดร่องไหมพี่น้องเออแปดร่องนะครับได้แปดร่อง ก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าร่อง กับร่องนี้หกร่องอืม เอาเครื่องหนึ่งเอาประมาณนี้เมื่อแรงก็สิมาซ้ำอีก นะครับย่ำเว้นผมกลับไปขายรถ อ่าฝากฝากถึงพี่น้องนะครับอ่าที่ว่าคอมเมนต์ เสียหายนะครับอ่าถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮ็ดเป็นเฮ็ดเก่งผมแนะนำว่าบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ครับเออเพราะว่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็ รู้สึกบ่ดีนำผมก็รู้สึกบ่ดีนะครับแนะนำว่าบ่ต้องคอมเมนต์นะครับบ่ต้อง พิมพ์มาที่ว่ามันอ่า เป็นไปในทิศทางลบนะครับ หรือว่าพี่น้องไปเมืองทางอื่นก็ได้ปิดช่องไปเลยนะครับปิดคลิปไปเลยไปเมืองทางอื่นก็ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่เฮ็ดแล้วประสบผลสำเร็จนะครับอันนี้ผมก็พร้อม รับนะครับพร้อมเอามาพิจารณาแล้วก็เอามาเว้าแบ่งปันสู่พี่น้องฟังนะครับสิ่งใดที่ว่ามันดีก็เว้าสู่พี่น้องฟังสิ่งใดที่ว่ามันเป็นประโยชน์ก็เอามาแชร์ นะครับแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องนะครับ นี่ใส่ปุ๋ยครับใส่ประมาณกำหนึ่ง เมื่อนี่ผมก็ใส่อยู่สองสอบเออตอนแรกว่าสิบ่ใส่เอาไปมาใส่คือเอาเอาอันใดที่ว่ามันดีก็ใส่มันไปพี่น้องนะครับจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยนะครับจำเป็นต้องลงทุนนะครับการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงบางคนว่าข่อยว่ามีเงินข่อยสามารถลงทุนได้บ่ได้ครับลงทุนอะไรพี่น้องสามารถมาเบิ่งคลิปนะครับที่ผมลงไว้นะครับย้อนหลังมากกว่าสามร้อยคลิปนะครับ เออเป็นหยังต้องให้กดติดตามเวลาผมลงคลิปพี่น้องก็สิบ่ได้พลาด นะครับข่าวสารใหม่ๆข่าวสารดีๆเออเอานำไปปรับใส่สิ่งใดที่ว่ามันบ่ดีก็บ่ต้องไปใส่นะครับอ่าบางที่ผมเอาไปผมอาจจะมีผิดพลาดนำอันนี้ก็ขออภัยพี่น้องนำเด้อ ขออภัยพี่น้องนำนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิเก่งเสมอไปเด้อ่าผลผลิตนะครับที่ผมได้นะครับถามว่าโอเคบ่ มันก็บ่โอเคครับเพราะว่าผมได้แค่สี่ตันต่อไร่หนึ่ง สี่ตันต่อหนึ่งไร่ครับบ่ได้หลาย เออ อ่ามันจะมีตัวลดผลผลิตของเฮาก็คือโรคทางใบและก็โรคทางดินอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมออกมาคือ ความขี้คร้าน <laughs> อันนี้พูดได้เป็นเอออันนี้พูดได้เป็นครับความขี้คร้านมีบ่ผมมีเด้ <laughs> คร้านคร้านเกิดจากอย่างอย่างหนึ่งเมื่อยครับอันนี้เฮาเมื่อยเฮาคร้านได้คร้านอีหลี เมื่อยมาโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ บางคนว่าเอ้าคือบ่จ้างบ่มีเงินครับ อืมบ่มีเงินเออ ผมสิเอาอันนี้ออกเอาความขี้คร้านออกคือเมื่อกี้ผมบอกว่าผมบ่มีเงินผมก็สิไปหาเงินมา เออนั่นละง่ายๆพี่น้องตัดปัญหาง่ายๆสิ่งใดที่ว่าเป็นปัญหาพี่น้องไปแก้หมองหันครับมันสำปะหลังบ่เคยได้ผลผลิตพี่น้องก็ไปหาเทคนิคดีๆการลงทุนที่ผมว่าดีบ่ต้องใส่เงินก็คือพี่น้องสามารถไปเบิ่งคลิปที่ผมลงย้อนหลังนะครับมากกว่าสามร้อยคลิป เอาพี่น้องของใจอิหยังเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มาได้นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาด คลิปต่อๆไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปก่อนสวยแล้วสวยแล้ว เฝ้าใส่มันแล้วก่อน